ฮัลโหล ฮัลโหลมันถุงมันออกแล้วจอหน้ามันออกปะ โอ้ยมันดำๆไหม เป็นดำๆซ้ำๆ มาเลยมาดีกว่า ครับครับครับ ดีครับ นี่อาการ เป็นดำๆครับซ้ำๆบ่ใสครับ ออกมาแล้วครับถึงจะเป็นยังไงครับ อาจจะฮุบเข้าไปแบบนี้ ออกมาถึง น้ำควันไฟครับเนาะ บ่เห็นมีโตครับ เป็นถุงน้ำสีดำนะครับเนาะ แบตก็สิหมดครับเนาะ จักสิได้ส่ำใดเด้อ ถุงโตนจั่งซี้ ครับ แอดบ่กล้าเจาะครับ รอหมอนะครับเนาะ เพิ่นสิมาจักสิมาฮอดง่ายบ่ ภาพ โอ้ถุงน้ำมาก่อนครับ เป็นก้อนถุงแล้วนะ โอ้ตับของครับของครับ ตำหลักครับ เป็นถุงนะครับเนาะ เอาลูกออกมานำ ถ้าแบตหมดก็ ต้องขออภัยนะครับเนาะ ชาร์จบ่ทันเนาะ ว่าสิไปชาร์จแบตพอดี แบตหมดก่อนครับ รอหมออย่างเดียวครับ เฮ็ดหยังบ่เป็นนี่แหละครับนะ สิจ่อเพิ่นบ่ว่าจั่งใด น่าจะมี น่าจะเป็น เอามาล้างมา เข้าไปใกล้บ่ได้ครับเนาะเพิ่นระแวงครับ เอาหลบมาด้านนี้ครับเนาะ มาไกลๆ ถุงน้ำครับ เอาล่ะมา เป็นก้อนถุงเลยครับ ขายื่นครับ ขายื่นครับ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่หลาดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ครับนั่น ถุงน้ำมาแล้วครับ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ครับ ออกมาหลาออกมา อืดอืดขามาแล้ว อืด อืดอืดครับ อืด นี่นะครับ เดี๋ยว เอิ้น ผู้เฒ่ามาเบิ่งนำมันครับมา ครับ
นี่มันออก
ถุงน้ำออกนำ
มันวางไหนบอกค่ะ
มันว่าสิมาบ่ถาม ได้สีเบิ่งว่าซั่น
วางอะไรบ่ มันลอยมาก มาแบบ
นั่นครับ เสือเขียวผมมีอยู่ ในโต๊ะ ถามอยู่ว่าสิมาบ่ก็เลยว่ามาครับ เบิ่งบ่รู้ออกนำหาเป็นจั่งใด ขาเอาขาออกละ
แต่มันออกดีๆกันค่ะ
บ่เป็นหยังดอกนะ ประสบการณ์ครับนะ ถ้าอยู่ไกลเพิ่นอยากอายครับนะรีถ่ายเอา ปิดแฟลชนะครับเนาะ เป็นออกกัน เอาละออกเอา ครับนะเราจะหยุดอยู่ซ้ำนี้สักก่อนนะครับ ให้เพิ่นออกก่อนเราจะบ่ไปไกลเพิ่นครับ ให้เพิ่นเป็นธรรมชาติของเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งอีกรอบครับ หยุดกล้องไปก่อน นะครับ ถุงน้ำก็ยังอยู่ครับนะท่านได้แตกเพิ่นนอนก่อนให้เพิ่นพักเพิ่นเมื่อย จัง
โอ้ยนอนเบียงยังอยู่กันนี่
เบิ่งต่อไปครับ ค้างมาแล้วครับขอไกลๆนะครับเนาะ ให้เพิ่นออกธรรมชาติครับเนาะ เอาเป็นว่าเราเห็นอยู่ไกลๆแล้วกันครับ เพิ่นอยากอายครับ
อืมอ้าย
ครับเพิ่นอยากอายเมียใหม่ครับขาออกมาแล้วครับนะอยู่ไกล นี่ ขาใหญ่เติบครับ แต่ก็บ่เปิดนะครับเนาะ ให้เพิ่นเป็นธรรมชาติของเพิ่นครับ เอิ้นหมอแล้วครับนะ เพื่อลดความเสี่ยงครับเรียกหมอแล้วครับแต่ว่ากว่าสิมาก็สิโดนครับ ให้แม่นางธรณีครับเพราะว่าเพิ่นแม่ก็บอกไปรอบนึงครับพ่อก็บอกอีกครับ ให้เพิ่นดูแลรักษาครับอู้ขาเป็นไงครับ ขาใหญ่อีหลีครับ
ตรงนี้ บักกุก
เอาลุกขึ้นแล้วลุก ลุกแล้วลุกลุกแล้วครับลุกแล้ว ลุกแล้วครับลุกแล้ว ลุกแล้วลุกแล้วครับ อืดครับอืด
บักกุก บ่ได้บ่รู้ออกเลย เมื่อมันบ่ขาดเอาในในบ่ขาดนะบ่ได้มาดูออกเลย ของยาวมันสิออกซื่อ
ตัวใหญ่เติบนะครับเนาะเบิ่งห่างๆแล้วกันเนาะครับเนาะ เพื่อความ ปลอดภัยครับ ขออภัยนะมันเนาะ ลุบเข้าไปแล้วครับทุ่งน้ำแตกก็ลุบเข้าไปแล้วครับ รอหมอครับเนาะ ค่อย เบิ่งต่อไปครับ
ตรง
โอ้
หมอแบบหมอใหญ่นะ
ครับ หมอมาเขาซ่องครับเนาะ ถุงน้ำมันแตกโดนแล้ว เลยต้องเขาซ่องจังหน่อยครับ เอาลูกเพิ่นออกเนาะ
โอ้นั่นความไปออก ลอยเห็นก่อนนั่น
ปลาแต่ยังได้ผมไม่ไป
หาขวบไหมว่าเป็นหยังนี่เนาะ
ความบอกแล้วนะ
เอาเดี๋ยวมาจับหางมันครับมาจับหางมันครับ ที่พิสูจน์ว่ามันจะเป็นงู
มาจำหางไงพ่อ
แล้วเอาเป็น สิเบิ่งว่าลูก ถือทาบ่
น่าจะถืออยู่นะครับเนาะ ถือบ่
ถุงน้ำมันห้อยโตมันอยู่ตัวนี้
ถือท่าบ่ ถืออยู่ว่าซั่นครับ
เอาอืดอืดอืด
จะบอกไม่ออกเลย
เอาไม้ออกซะตา
เอาคัดนี้ไว้ก็ได้คัดไว้
อุ้ยมือตายอยู่ครับมือตายครับ ครับ
ไอ้ล่ะเบ้งลูกเบ้งเบ้งเบ้ง
เอามาจับซอยมารับ
เอาธรรมารับซอยนะจ๊ะ
รู้นะว่าตายวะ
มั่วมันสิสมัครนำคำมันเลย
อือครับอืด
อ่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เอาสั้นขึ้นก่อน
เดี๋ยวเฟี้ยงมาครับเดี๋ยวเฟี้ยงมาครับ
ย้ายหอมเปียงมาเอาไปคุณก็ได้
นั่นไหมเสืออยู่ไหมข้างหลังกันไหม
จกปาก
รู้สึกออกขึ้น
มันสิออกมาตั้งแต่ผมออกมา
จกปากจกปาก
แล้ว
จกแล้วบ่ นี่ดิแพ้ไหมเดี๋ยวเสือนี่ เสือนี่เก้าอี้นี่ไหมของผมนี่ไหมเขียวๆนี่ไหม เอาไม้อะไรเนี่ยนั่นละ นั่นละใส่เลย
เก่งว่ะเก่งว่ะ
ครับเออ จีบท้องขึ้นไหมครับ พอแล้วครับพอแล้ว โอ้ ดอนหน่อยดอนหน่อย
แล้วก็แก้ไปคนแก้เป็น
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้
แกะ
ตัวนี้กิโล
จกปากเป้า
นะครับ
เขาแก้เลยอยู่หัว
บ่อย่าไป
มันจะไปแก้ยังวะ
เป็นหยัง
บ่ต้องไปแกะมันเป็นเกือบเดี๋ยวมันก็หลุดออกของมันเอง อันนี้ปากออกอีกแน่มันเพราะว่าหันใจอันนี้อยู่เพราะว่าน้ำคำมันหลายตีปากมันออกเลย
อ่ะยกไปได้ลูก
บ่ได้เอาสลิงมาสลิงมา
จกปากอีกไหม จกได้ปะ
ยกแล้วมันหันไปบ่ได้
ยกโลดอันมันสิไปฉีกกระเยอะอยู่เลย ปวดออกเลย
มันจกบ่ได้
เอาอันเอาดาบมันอันขึ้นมาสิให้น้ำมันไหลออกเพราะว่าน้ำคำมันเข้าปากให้มันค่อยๆ
อย่าดึงนะเอวสิหลุด
ว่าสิรู้สึกได้เลย
อย่าเฮ็ดจังซั่น
จะได้ก็บ่ได้เนาะ
ก็ยังว่า
หลายใจหลาย
เอาหัวมันขึ้นตัวมัน
บ่แม่นน้ำคำมันนั่นเข้าปาก
จะเถียงหมอน่ะ <laughs> หมอเป็นไข้ออก
พอจกออกเลยพอจกได้จกเลย
ตัวแม่ตัวเถิกเลย
จากบ่ทันหูครับ ตัวแม่ครับ
เอ
หมานครับหมานครับหมาน
แล้ววันนี้
ลูกหมานละสีทองเขาครับ
หัวมันขึ้นมันดีหรอวะ
เบิ่งแต่ลูกให้เบิ่งแม่จักหน่อยครับ
เป็นหยังยาย
นะครับโอ้ยครับ บ่ต้องมาหยิบนะครับเนาะ
เออมันเป็นกุดกาบ
หยิบบ่ โอ้ปลอดภัยดีครับสีทอง ออกแล้วละออกแล้วออกแล้ว
อันนี้นะจะเอาไปอันนี้ไปเด้อ
แข็งแรงนะครับ
ไม่แม่มันเลียลูกมันไป
เดี๋ยวเพิ่นหยิบก่อน
เนี่ยจังได๋
เพิ่นยังสิเบิ่งอาการแม่มันอยู่เพิ่งออกมา
มันก็จะเจ็บ
โอ้ยแม่อันเชี่ยงบ่แท้นี่
มีแห้งแล้วล่ะ
เออแข็งแรงอยู่ดอกนี่ เออหาออกหาออก หาออก
อันนี้ง่วน
มันก็เยอะหลาย
นั่นล่ะมันอยู่ด้นนะมันแตกด้นแล้วมันบ่ออกไง น้ำค่ำสมัครน้ำค่ำ นี่ครับบ่เอิ้นหมอนี่อันตรายครับนี่นะ เคสนี้ต้องหมอนะครับเนาะ นั่นเอาจกออกอีก จกอีก หักออกละให้ออก
ขายออก เฮ็ดเป็นหยังคือคนเป็น บ่ให้อ้า
เรื่องหุยๆครับ ครับ เอาเร็ว สมัครไอออกไอออกเร็ว เอาลาเร็ว
ไป
อะไรของมัน
ยกก็ได้
จกเลยบีบออก เออนั่นละเออนั่นละ จกเลย
ยกแล้วพ่อ
ครับโอ้ครับนะ
นี่มาจับไปเดี๋ยวจะใช้ตอนข่อยฉีดยาเด้อ
บ่ต้องทายตอนฉีดยาเด้อ
ไปฉีดเลย
จะไปถ่ายเด้อ
มาจับ จะเก็บไว้ไหม
มาแล้วครับ โอ้ต้อนรับน้องแล้วครับทองแดง
ทองแดงครับ คุณสีนวล
บ่ครับ
คนที่อันบ่คือหยาแห้ง
สีทองนะครับ
แล้วว่า มัน มันหนังหนา ตัวมันเนี่ยที่แดงออกมาเป็นอันบ่เห็นหัวบ่ออก มันก็เลยหัวมัน
สีทองนี่ต้องซื้อศักดิ์สิทธิ์ครับเนาะ
ยาย ตัวนี้ไว้ในหามันตื่น
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ก็เลยบ่เดือดร้อนนะ
แอดมินตั้งให้เองนะลูกสีทองซื้อศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ
ไว้ให้เอาซ่อง
บนแม่นางธรณีทั้งพ่อทั้งแม่ครับเนาะ
รักมันอยู่ใส่
เอาเราซื้อศักดิ์สิทธิ์ไป
มาใส่เสาไว้ก่อน
เอาบุญวาสนาเราหลายครับนะ ศักดิ์สิทธิ์หน่อยเข้ามา
เดี๋ยวอย่าเป๋าเดี๋ยว
มา <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปเหยียบลูกเด้อ ของ
ศักดิ์สิทธิ์น้อยเรามาแล้วครับ
สองนี่คนละนี่สมาชิกใหม่
ครับ
ดูแลมัน
สมาชิกใหม่ปลอดภัยเด้อ
ปลอดภัยครับ ใหญ่เร็วใหญ่เร็วห่วงลูกอยู่ได้นี่ห่วงลูกอยู่ได้นี่
อันนั้นเลย
ครับครับครับ
นี่ป๊อกนี่อยู่ดอก
ศักดิ์สิทธิ์หน่อยเฮา ต้องฉีดยาหยังอีกบ่ครับ พอแล้วแม่นบ่ แข็งแรงแข็งแรง ตัวใหญ่คือตัวน้อยนี่ว่าจังไดหมอ
โอ้
ซ้ำนี่
ออกไปเนาะ สิมาอีกบ่นี่ ฮะ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่
สิมาอีกบ่
ฮะ
สิมาอีกบ่นี่
บ่ได้มาอีกแล้ว มันปลอดภัยแล้ว
นะครับ เอาไปเก็บของไปเก็บของครับเพื่อนแล้วครับมื้อนี้ทำนี่ซะก่อนครับ เอ้าบ่ใส่รถบ่
เอาจ้องไปล้าง
โอ้ มื้อนี้เฮาก็ ปลอดภัยดีครับ บนหลายรอบก็เอาเป็นศักดิ์สิทธิ์หน่อยไปแล้วกันครับเนาะ ศักดิ์สิทธิ์หน่อยลูกสีทองครับ มื้อนี้ก็ ทำนี่ซะก่อนนะครับเนาะให้เพิ่นจัดการลูกเพิ่นก่อน ปลอดภัยครับเนาะเหลือแต่น้องเพิ่นบาดยาก็ฉีดแล้ว
ลูกจิมมี่นะ
หืม
เอาทำอย่าง
ครับ จิมมี่
จิมมี่
มันออกบ่มันออกลายจิมมี่บ่
มันก็ออกอยู่ มันมีอยู่นั่นเดี๋ยวมันก็โลนผล
สิ
ถ้าเลือดแม่มันแห้งมันก็จะไปน้ำเลือดแม่มัน
อ๋อครับสีจังซี่น่าจะเลือดแม่อยู่นะ
เดี๋ยวคุณได้ประมาณ 2-3 เดือนผมยังว่ามัน
โอ้ครับ ครับแม่หมอเพิ่นเอาจักหน่อยเพิ่นว่า 2-3 เดือนจังมาเบิ่งว่า ชัดเจนทางใดครับนะเอามื้อนี้ก็พอทำนี้ซะก่อนนะ ลุ้นกันมาเต็มที่3 อาทิตย์กว่าๆครับนะสำหรับแอดมิน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ